เช้าวันนี้มีอะไรแปลกๆนะคะ เคยเห็นไหมคะ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ เบื้องหลังเนี่ยผ้าคลุมหัว เขาทำอะไรกันไปดูกันนะคะ ไปดูกันค่ะ เขาทำอะไรกัน โอ้ ตายแล้ว นึกว่ากระสือนะคะ กระสือมาย่างไส้อยู่นี่นะคะ
แมง
น่าอร่อย
แมงปีกเล็กๆ ลงมาเต็มเลย
โอ้ย่างไส้ด้วย
ค่ะ
แล้วเขาจะคิดว่าอะไรล่ะคะเนี่ย
กระสือค่ะ กระสือตัวเป็น
มาแอบย่างไส้อยู่นี่ โอ้โห ของจริงเลยค่ะ ของแท้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวเป็นๆเลยค่ะ เคยเห็นไหมคะ กระสือนะคะย่างไส้ สาธุอย่าให้บาปให้กรรมนะคะอันนี้เป็นการเล่นกันนะคะ เล่นก็ไม่สมควร
ค่ะ
อันนี้เรา
แมงค่ะ
คุณธมน
น่ะเต็มเลย
ทำไส้อ่อนย่างนะคะ ถวายพระค่ะ ค่ะ อันนี้ค่ะ
ลำบากแค่ไหนก็
ทำให้พระได้ฉันนะคะ
ได้เยอะมาก
โมทนาเล่นนะคะ เล่นนะคะ สาธุอย่าให้บาปให้กรรม อาหารถวายพระเหมือนเดิมค่ะ
สาธุค่ะ